Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
ขอต้อนรับเข้าสู่คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นเพื่อสร้างผู้ประกอบการด้วยการจัดการเรียนรู้ทุกช่วงวัย คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ตั้งอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นส่วนหนึ่งของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ที่มุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพและทางสังคม โดยสร้างโอกาสในการทำงานให้กับบัณฑิตและมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ
วิเคราะห์และวางแผนด้วยองค์ความรู้สมัยใหม่เพื่อบรรลุเป้าหมาย
ครอบคลุมด้วย3ศาสตร์9หลักสูตร
มุ่งสร้างบัณฑิตพันธุ์ใหม่ให้ตรงกับความต้องการ
ของภาคอุตสาหกรรมและสังคม
ในยุค Digital Disruption
เรียนรู้การวางแผน จัดระเบียบ จัดการงานธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเพิ่มเทคนิควิธีการจัดการ มีภาวะผู้นำ คุณธรรม และจริยธรรม
ตอบโจทย์การเป็นผู้บริหาร พนักงานบริษัท ผู้ประกอบการ เจ้าของธุรกิจ นักการจัดการทั่วไป
หลักสูตรธุรกิจบัณฑิต ผสมผสานความรู้ทางธุรกิจ
และทักษะไอทีสร้างสรรค์และจัดการงานธุรกิจ
วิเคราะห์ปัญหาและออกแบบระบบ พร้อมฝึกทักษะปฏิบัติงานจริง
บัณฑิตสามารถทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระบบไอที ผู้พัฒนาเว็บไซต์แอปพลิเคชัน ผู้บริหารโครงการไอทีและธุรกิจส่วนตัว
ถ้าคุณอยากเป็นนักบัญชี นักวิเคราะห์ทางการเงิน และผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัว หลักสูตรบัญชีบัณฑิต ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้และความสามารถ วางแผนและจัดการด้านการบัญชีได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หลักสูตรที่ปั้นนักการตลาดให้เป็นนักวิเคราะห์และวางแผนได้อย่างมีเป้าหมาย
บ่มเพาะคนรุ่นใหม่ให้เป็นเจ้าของธุรกิจ คิดและวางแผนด้วยตัวเองได้อย่างเป็นระบบ
สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ หลักสูตรที่ออกแบบให้ตรงกับการตลาดแรงงานปัจจุบัน การสร้างการเรียนรู้ การบริหารและการวางแผน สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ นักศึกษาจะได้รับทุนการศึกษา จากทางบริษัท CPALL จำกัดมหาชน สูงสุดถึง 70%ตลอดหลักสูตร
มีรูปแบบการศึกษาที่เปิดโอกาสให้ศึกษาและพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง
สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ มีการฝึกปฏิบัติงานจริง นักศึกษาจะได้ฝึกปฏิบัติงานจริง ในร้านค้าสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งเป็นร้านค้าสมัยใหม่ จะได้เรียนรู้ฝึกฝนทักษะที่จำเป็นในการพัฒนาสู่ผู้บริหารต่อไป
หลักสูตรมุ่งเน้นการสร้างนักวิชาการและผู้บริหาร
ที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการองค์กร
พัฒนาธุรกิจและสร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจ
หลักสูตรมีการผสมผสานทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในหลักการบริหารจัดการที่ทันสมัย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้จริง
หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต มุ่งเน้นพัฒนาผู้บริหารและนักวิชาการในด้านบริหารธุรกิจ
สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม มุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านการท่องเที่ยวและการบริการในทุกมิติ ครอบคลุมทั้งการจัดการ การท่องเที่ยวและการบริการ บูรณาการความรู้เพื่อสร้างสรรค์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
การสื่อสารรูปแบบใหม่ที่ผสมผสานความรู้ด้านสื่อสารสนเทศและเทคโนโลยีเข้ากับความคิดสร้างสรรค์
เพื่อสร้างเนื้อหาและประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ในยุคดิจิทัล
มีระบบปฏิบัติการที่ทันสมัยที่สุดในภาคตะวันออก เอาทุกคนพร้อมนะ
เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จัดการเรียนการสอนด้วยวิธีที่หลากหลาย